โอ้ลุ้นกว่าที่คิดเยอะเลยฮะหนังลุ้นมาก
โคตรมันค่ะ
แม่งโคตรเดือด
นี่คือหนังแอคชั่นที่น่าดูที่สุดในช่วงเวลานี้ กันดาฮาวันนี้สนุกมากคือมันเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยตามล่าตัวประกันตามล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่าตื่นเต้น
ชอบมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลักหรือนักแสดงสมทบหรือว่าจะตัวร้ายหรือใครๆก็ตามนะครับ รู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยมีบทบาททำให้หนังเรื่องนี้ออกมากลมกล่อมมากเลยครับ
เราเคยดูเจอร์ราดบัตเลอร์บู๊แหลกมาเยอะแล้ว ลองมาดูเจอร์ราดบัตเลอร์หนีตายกันบ้างดีกว่า มันจะเป็นยังไง นี่เป็นแบบความบันเทิงแอคชั่นรสชาติที่เราไม่ได้เห็นเจอร์ราดบัตเลอร์มาในลุคนี้บ่อยๆฮะ
คือที่สุดของที่สุดของที่สุดตั้งแต่ผมดูเจอร์ราดบัตเลอร์มา
แฟนแอคชั่นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ รับรองความเดือดความมัน
ฉากบู๊ระห่ำกลางทะเลทราย ลุยฝ่าหากระสุนทั้งเรื่อง
ฉากแอคชั่นเอฟเฟกต์ special effect ทำดีครับเรื่องนี้สมจริงครับ
นับว่าอลังการครับ
นอกจากคิวบู๊ที่คุณจะต้องอึ้งนะครับ งานภาพของหนังเรื่องนี้นะครับ จะทำให้คุณตะลึงกับภูมิประเทศที่เราไม่เคยเห็นทั้งมุมบน มุมใต้ดินมีให้ดูชนิดที่ว่าอิ่มอกอิ่มใจเลยนะครับ
โลกทิวทัศน์ปากีสถานทะเลทรายตะวันออกเนี่ยคือแบบตระการตามากเรื่องนี้ ถ้าดูในโรงเราจะเห็นภูมิทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็แอคชั่นเดือดระทึกมาก
แล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรก็ตามค่อนข้างน่าสนใจแล้วเรารู้สึกว่าเราลุ้น และแทบจะจิกเบาะกันเลยทุกๆวินาทีที่เราได้ดูเลยนะครับ
มาดูครับเจอร์ราดหนีตายจะรอดไม่รอดอยู่ที่คุณนี่แหละจะมาช่วยเขาหรือเปล่าลุ้นกันครับ
เข้าฉายพร้อมพากย์ไทยนะครับคอหนังแอคชั่นห้ามพลาดครับ
กันดาฮาร์ฝ่าสมรภูมิทรายเดือด
วันนี้ในโรงภาพยนตร์
Solid ground.